ยืนแล้วค่ะ ทีละยืน โอ๊ยเอาสวัสดีค่ะ อยู่กับชูชิค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ว่าพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มหรือว่าบอนโทซอรัสนะคะ เขาจะทำให้สัตว์ของเราใหญ่แบบนี้ได้หรือเปล่า โดยพี่ใหญ่คอยาวของเรานะคะ มี passive คือจะทำให้สัตว์เลี้ยงค่ะ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 5% ค่ะ แล้วก็ stat ได้สูงสุด 30% ต่อฟองนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มเตรียมไข่กันค่ะ โดยที่ชูชิจะใช้อุ่งอุ่งนะคะ เป็นตัวช่วย reset ไข่ของเราให้กลับมามีเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะไข่นี้แน่นอนค่ะไม่สามารถเติมได้นั่นเองนะคะ ต้องทำ quest หรือว่าเอาสัตว์ไปส่งใน quest ถึงจะได้ไข่มานั่นเองค่ะ เราไปเริ่มปั๊มไข่กันเลยดีกว่าค่ะ โดยที่ชูชิจะใส่อุ่งอุ่งเข้าไปทั้งหมด 8 ตัวนะคะ เรามาเริ่มขายตัวแรกกันเลยค่ะ โดยชูชิจะขายเป็นไทรเซราทอปนะคะ ยังไม่ได้ไข่ค่ะตัวแรก ตัวที่ 2 ก็ยังไม่ได้ไข่อยู่ดีค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่านไป 10 ฟองแล้วชูชิยังไม่ได้ไข่คืนเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ฟองแรก
2,000 years later.
จากที่เราขายสัตว์ไปหลายตัวนะคะเราได้ไข่เพิ่มขึ้นมา 5 ฟองค่ะ ชูชิจะเก็บอุ่งอุ่งขึ้นมาให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เริ่มปล่อยคอยาวลงไปนะคะ ตอนนี้เราได้ปล่อยคอยาวลงไปครบ 6 ตัวแล้วนะคะ เนื่องจาก stat ได้แค่ 36 ตัวก็เพียงพอแล้วค่ะ เราใส่คอยาวลงไปแค่ 6 ตัวค่ะ ทำให้เราเหลือสล็อตอีก 2 สล็อตนะคะ ซึ่ง 2 สล็อตนี้ชูชิจะใส่นกกระจอกเทศลงไปค่ะ พี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มพร้อม นกกระจอกเทศพร้อม ชูชิพร้อม เริ่มฟักกันเลยค่ะ โอ้โห สเตโกค่ะ อายุที่ 11 ขวบนะคะ ตัวเมื่อกี้ยังไม่ค่อยใหญ่นะชูชิว่า แรปเตอร์ค่ะ เขาเด้งลงมา spoil ข้างล่างของชูชินะ เดี๋ยวชูชิทำช่องให้เต็มแป๊บหนึ่งนะคะ ฟองนี้ขอ big big บัมบัมได้ไหมคะ ไทรเซราทอปค่ะ ปกติเขาไม่ได้เล็กขนาดนี้นะคะ ชูชิเคยเปิดได้ใหญ่กว่านี้ด้วย แปลกๆแล้วค่ะ กลิ่นเริ่มแปลกๆแล้ว สำหรับนกกระจอกเทศตัวนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในไซส์กลางๆค่ะ ยังไม่ได้ใหญ่เลยนะ
Nope.
หนอนเล็กมากๆเลยค่ะ ฟลามิงโก้ก็อยู่ในไซส์ปกติที่เคยเปิดได้นะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีคอยาวเลย ทุกคนคะเห็นไข่ที่อยู่ข้างหลังของชูชิไหมคะ เขาคูณอยู่ที่ 3 ฟองนะ ชูชิใส่หนอนหรือว่าสัตว์ที่ได้จาก bug egg นะคะ ส่วนใหญ่จะได้ไข่ 3 ฟอง up เลยค่ะ แล้วก็มีสัตว์เลเวลเยอะๆนะคะ ที่จะได้ไข่เยอะๆนั่นเองค่ะทุกคน ลองเอาไปใช้ตามดูนะ เผื่อจะได้ไข่เยอะๆตามชูชิค่ะ มาเริ่มเปิดไข่ที่เหลือ 16 ฟองของเรารัวๆกันเลยดีกว่าค่ะ ฟักเสร็จแล้วรดน้ำค่ะชูชิ <laughs> รดน้ำให้มันใหญ่นะคะใหญ่โตใหญ่โตขึ้นมาใหญ่ใหญ่ใหญ่นะใหญ่นะใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ป๊บ พี่ใหญ่คอยาวมาอย่างนี้ฟองนี้ยักษ์ไหมคะยักษ์ไหม อ๋อเฮ้อ Oh my god ยังไม่ได้นะคะเว้ย เอ๊ะ ตัวนี้ออกมาเล็กมากเลยค่ะเล็กกว่าที่ชูชิเคยมีอีกนะ เปิดมา raptor อีกแล้ว 30% มีอยู่จริงไหมคะ ชูชิเริ่มแปลกใจแล้วค่ะเพราะว่าได้แต่ตัวเล็กๆไม่มีไซส์กลางไม่มีไซส์ใหญ่เลยดูจาก raptor ตัวนี้สิคะทุกคน เล็กมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาเปิดรัวๆกันเลยดีกว่าค่ะ อุ่นแล้วค่ะเริ่มอุ่นๆแล้ว ไซส์กลางยังไม่ได้เลยค่ะ ชูชิไม่คิดเลยนะคะว่าพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้ม ของเราจะ ขนาดนี้ มาชูชิจะกดรัวๆเลยนะ เรามา สู้กันอีกสักตั้งโอ้ mini raptor เหรอคะโอ้ โห นกยังเล็กอะทุกคนสาบเขาตัวที่เคยอย่างยังเล็กอะค่ะ เล็กทั้งสวน บักหรือเปล่าคะ ฟองสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห เอานะคะทุกคนตอนนี้ชูชิมาแจกทริคฟักไข่ยังไงให้ได้ไดโนเสาร์ตัวเล็กค่ะใส่บรอนโทซอรัสหรือพี่ใหญ่บิ๊ก มินิของเราลงไปนะคะตัวเล็กมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ชูชิไปขายไข่แล้วไปรีไซเคิลไข่แล้วก็ไปผลิตไข่มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้เพิ่มมาอีกเท่านี้เลยค่ะชูชิจะวางลงในบ่อฟักไข่ของชูชินะเสร็จแล้วเราจะมาเปิดไข่เซตสุดท้ายนี้กันค่ะมาลุ้นกันว่าเขาจะมีตัวใหญ่ขึ้นมาให้เราได้ไหม เซตสุดท้ายนี้จะทำชูชิผิดหวังหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ Raptor ค่ะตัวแรกยังถือว่าเล็กอยู่ ตัวที่2เล็กไปค่ะ ตัวที่3ถือว่ากลางๆนะคะ แต่ก็ดูไม่น่าจะใช่น้ำหนักที่มีพี่บิ๊กเบิ้มอยู่ ตัวที่4 Raptor ค่ะ ชุดเซตสุดท้ายนะคะชูชิได้ raptor มาถึง3ตัวและเขาไม่ใหญ่ให้ชูชิเลยนั่นเองนะคะบอนโทซอรัสเขา bug หรือเขาทำงานได้แค่นี้กันนะ เพราะถ้าเขาทำได้แค่นี้ก็ จับเขาลงกรุแล้วฝังดินลงไปแน่นๆได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่า ไม่ใหญ่เลย หรือว่ามีใครใส่บอนโทซอรัสแล้วเขาใหญ่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกชูชิด้วยนะว่าเขาใหญ่จริงๆหรือเปล่าหรือชูชิดวงไม่ดีนะ สำหรับคลิปนี้ชูชิขอสรุปว่าพี่ใหญ่บิ๊กบึ้มหรือว่าบอนโทซอรัสของเรานะคะ ยังไม่ได้แสดงผลกับชูชิเลย หรืออาจจะเพราะว่าชูชิเปิดได้ตัวเล็กมากๆ แล้วเขาแสดงผลแล้วหรือเปล่า เพราะ 30% หรือว่าตัวละ 5% ที่เขาบอกนั้นเป็นการเพิ่มน้ำหนักโดยไม่มีอัตราการ drop หรือว่าเปอร์เซ็นต์การ drop ขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น 100% อย่างเช่นเจ้า T-Rex ค่ะที่ stat ของเขานะคะ จะบอกเลยว่าจะไปงับ mutation ของผลลูกอื่น แล้วก็จะกระจาย mutation นั้นออกไปสู่ผลอื่นเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง T-Rex ก็ทำได้ perfect 100% ไม่มี fail เลยนะคะ เท่าที่ชูชินั่งดูเขาทำมานะ ก็เลยแอบงงๆว่า ทำไมมันถึงเล็กได้ขนาดนี้ อาจจะ bug เหมือนสปริงเกอร์หรือเปล่าที่พอใส่แล้วสปริงเกอร์ bug อันนี้ชูชิก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกชูชิมาได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามการ support การกดไลค์การคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ แล้ว part หน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย